ดีหรือชั่ว ทบทวนดู เงาของเจ้าของ โอวาทของพระอาจารย์วัน อุตฺตโม ท่านได้กล่าวสอนไว้ตอนหนึ่งว่า เพราะฉะนั้น ตัณหานี้ เราจะต้องเพียรพยายามละ คือตั้งความเพียรของเราไว้ ปหานปทาน เพียรละความชั่วของเรา สังวรปทาน เพียรระวังไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้น ภาวนาปทาน เพียรให้ความดีเกิดขึ้น อนุรักขณปทาน เพียรรักษาความดีของเราไว้ นี้เรียกว่าหลักของความเพียร จะต้องเพียรพยายามที่เราจะละความชั่วของเราได้ การบำเพ็ญปหานปทานนี้ เราต้องทบทวนเข้ามา คือทบทวนเข้ามาภายใน มาดูที่จิตของเรา ดูที่กายของเรา ดูที่วาจาของเรา ต้องให้ดูกิริยามารยาทของเราที่แสดงออก ที่เราปฏิบัติอย่างหนึ่งนั้น ดีหรือชั่ว เราต้องมาตรวจค้นดู ทบทวนดู หรือส่องดู เงาของเจ้าของ การภาวนานี้แหละ เท่ากับว่าเป็นการส่องดู เป็นแว่นธรรม เป็นกระจกสำหรับส่องดูตัวของเรา ให้รู้ให้เห็นว่าเป็นอย่างไร ดีหรือชั่ว สะอาดหรือเศร้าหมอง เราจะได้รู้ได้เห็น ด้วยอาศัยการภาวนานี้แหละ